กลับมากันต่อใน part ที่2นะครับผมของ คอลเลกชันปูนะครับผม ปูที่2ที่ผมสุ่มได้เนี่ยคือเจ้าปูดวงจันทร์ฮาโลวีนนั่นเองนะครับผม ซึ่งเป็นปูที่แปลกมากผมไม่เคยเห็นเลย แล้วก็ไม่รู้จัก เลยนะครับผม มันเป็นปูอะไรไม่รู้ เอ้ยไม่ใช่ดิ มันมีชื่ออยู่จะบอกไม่รู้ไม่ได้ เป็นปูพระจันทร์ ฮาโลวีนนะครับ แค่เห็นรูปตัวจริงผมก็ว่าแปลกแล้วนะ แล้วดูตัวน้องในเกมดิ แต่ดีที่มันมีหลากสีสันมาช่วยกลบความแปลก และคือสีสวยมากเลยนะโทนสีแบบนี้แมทสีกันดี สีสวยมาก โอเคเราไปลองเล่นกันเลยดีกว่า โอ้มาถึงก็ได้2ดาวเลย ช่วงแรกดาวน้อยๆเนาะ ดาวจะน้อยหน่อย คูณ20โอ้สกอร์น้อยมาก เกม Plants vs Zombies ทั้ง2 EP ทั้ง EP 1 แล้วก็ EP 1.5 เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างเอ่ย คิดถึงเกม Plants vs Zombies กันมากไหมเอ่ย ผมกลับมาเล่นตามคำขอเลยนะครับ เอากลับมาเล่นตามแบบ ความแบบว่า เหงาเราแล้วก็แบบคิดถึงเกมที่เราชอบเล่นด้วยเนาะ มันก็เลยแบบ เหมือนอะไรเอ่ยเอา ตายซะงั้น คือเหมือนชีวิตคือมันขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ แบบ มันขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เลยแบบ ทำให้ผมตัดสินใจกลับไป cast เกม Plants vs Zombies อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ครั้งนี้เป็นภาค1นะ เป็นภาค1ภาค2กับ3เนี่ย ผมกำลังคิดๆอยู่นะครับเพราะว่า จะยังไงดีเพราะว่าแบบ ภาค2ก็เลิกเล่นแบบไม่มีกำหนด ก็ถ้ามีเสียงหาวก็ขออภัยนะครับ ก็ตีหนึ่งแล้ว คลิปที่แล้วเนี่ยผม คลิปแทบจะทุกๆคลิปเลยที่ผมเวลาอัดคลิปเนี่ย ปัญหาที่ผมเจอเลยคือ ภาพไปเร็วกว่าเสียง มากเลยผมสังเกตมาทุกๆคลิปแล้ว แล้วก็ยันคลิปล่าสุด EP 1.5 ของ Plants vs. Zombies ภาค1ผมดูมาแล้วนะครับผม ภาพไปเร็วกว่าเสียงทุกคลิปเลยนะครับผม แล้วคือความผมไม่รู้ไงมันต้องแก้ตรงไหน ผมก็เลยลองแก้ตรงความถี่ดูนะครับความถี่แบบ ค่า FPS จาก120เป็น90แทนอย่างนี้เนาะ ปรับความถี่ดู หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะโอเคแล้วก็จะดีขึ้นนะ อุตส่าห์ปรับแก้ไขขนาดนี้ ไม่ดีขึ้นก็แย่แล้ว แล้วก็ไม่มีแอปอัดเกมตัวอื่นแล้วด้วย ที่แบบว่าแบบ แล้วช่วงนี้ผมก็ฝึกงานหนักด้วยเนาะ เพราะว่าพี่ปวสทั้งสองคนก็คือต่อจากม.6 มานะครับผม มีต้องไปเรียนซัมเมอร์เพื่อเพิ่มเกรดให้พอออกฝึกงานเนาะ ฝึกงานหนักเป็นบ้าเลยแล้วคือช่วงแรก แบบ ช่วงจุดสตาร์ทด้วยเนาะ เวลาเริ่มต้นอะไรก็จะลำบากนิดนึง ส่วน เข้าเรื่องเกม Plants vs. Zombies ต่อเนาะ ด้วยความที่ผมแบบคิดถึงเกม Plants vs. Zombies มากแต่ว่าเครื่อง Oppo เครื่องนี้ก็คือ พื้นที่มันน้อยแล้วคือกินพื้นที่ผมมากแล้วก็กินแบตผมด้วยบางครั้งถ้าเครื่องร้อนมากๆเนาะก็เลย ทำให้ต้องเลิกเล่นไปแบบไม่มีกำหนดนะคะก็ แอบเสียดาย มากๆเลยแต่มันต้องจำใจลบจริงๆเพราะว่า เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยมันอาจจะแบบว่า ต้องอัดคลิปต้องส่งคลิป ปฏิบัติงานฝึกอาชีพอะไรเงี้ยส่งครูนิเทศอะไรอย่างงี้เนาะ มันก็เลยแล้วก็จะต้อง เตรียมอัดคลิปดองอะไรต่างๆเพื่อเตรียมไว้ด้วยเนาะระหว่างที่แบบว่า ผมไปฝึกอาชีพนะครับผมไม่มีเวลาว่างอะไรอย่างงี้เนาะ ไม่มีเวลาว่างที่จะอัดคลิปอะไรอย่างงี้เนาะ ทำคลิปดองอะไรต่างๆก็เลย จะต้องมาเตรียมตัวก่อนล่วงหน้าเลยเนาะ แต่เป็นผู้จัดการ คาเฟ่นักเรียนมันก็รู้สึกสนุกเลยครับ แต่มันจะเหนื่อยมากเลยแหละ ช่วงแรกก็จะปรับตัวลำบากนิดๆปรับมันไม่นิดเลยอะปรับตัวลำบาก เพราะว่า ต้องทำความเข้าใจหลายอย่างมากเลย แล้วคือ รุ่นผมที่ไปฝึกอาชีพในคาเฟ่นักเรียนเนี่ย มันมีทั้งรุ่นน้องและรุ่นพี่ แต่เป็นรุ่นน้องใน กลุ่มรุ่นเรียน รุ่นเดียวกันกับของผมนะครับ รุ่นเดียวกันกับของผม คือเรียนพร้อมรุ่นผมนี่แหละ แต่ว่าเป็นรุ่นน้อง เนี่ยแล้วก็มีรุ่นพี่ปวสด้วยอะไรอย่างนี้เนาะ มันต้องทำความเข้าใจเยอะมากเลย แล้วคืออุปนิสัยใจคอแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันด้วยอะไรเงี้ย ก็ ต้องใช้เวลาทำความเข้าใจนานเลยแหละ กว่าจะคุยลงตัวกัน กว่าจะแบบ อะไร ลงตัวกันอะไรอย่างเงี้ยครับ เข้าใจนิสัยใจคอกันอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันใช้ คือความจริงมันต้องใช้ระยะเวลาแหละ เรื่องแบบนี้เนาะ โอ้โห มาโซนเสียงสวรรค์ <laughs> Moon of Titan กี่ครั้งแล้วครับ คลิปนี้ กี่ครั้งแล้วครับ เข้านี้โซนนี้กี่ครั้งแล้ว โอ้บลักกักบลักเกอร์ <laughs> โอ้ยโอ้หือตายคาที่แล้วครับผม